กระบี่มือหนึ่ง
พี่คมระวังค่ะพี่คมเป็นไรพี่คมพี่คมพี่คมอย่า พี่คมเดี๋ยวซิลิโคนหลุดพี่คมพอแล้วค่ะ
อะไรเรา
หน้าหนูน้องมูลค่าเป็นแสนๆนะคะเนี่ยนี่เข้ารายการแล้วดูเข้ารายการแล้ว
ไหนเอ้าเปียดทำไมเข้ารายการไม่บอกอะปล่อยให้ทำอย่างนี้อายเขาไง
อุ้ย
ก็เมื่อกี้ดูตัวอย่างรายการไงเห็นพี่เขาเดาะบอลด้วยแขนน่ะเลยอยากรู้ว่าทำยังไงอะโอ้โห
อืม เอา
ยากมากๆคุณผู้ชมครับขนาดใช้บอลของเล่นยังยากเลยอะไม่รู้เขาพี่เขาทำได้ยังไงอะ
โอ้ยยากของพี่นะคะแต่ว่ามันไม่ได้ยากสำหรับพี่เพชรน้อยเลยค่ะเพราะว่าเขาเกิดมาเพื่อสิ่งนี้ค่ะ
เฮ้ยทำได้ยังไงอะพี่เพชรน้อย
อยากรู้ไปดูเลยค่ะ
มือหนึ่งไร้เทียมทาน จากที่ผ่านมาเราคงเคยพบเห็นการเดาะบอลในรูปแบบต่างๆและกระบี่มือหนึ่งของเราก็ถือเป็นแหล่งรวมของยอดฝีมือชั้นดีที่มาจากทั่วทุกแห่งหน ในวันนี้ก็เช่นกันครับเขาเดินทางมาไกลจากแดนอีสาน เขามีความผิดปกติที่ขามาตั้งแต่กำเนิด แต่นั่นไม่ได้เป็นอุปสรรคของเขาแต่อย่างไร ขอแนะนำให้รู้จักกับธนวินปีนภา หรือที่คนในวงการเรียกเขาว่าเพชรน้อยฟรีสไตล์ ถึงขาของเพชรนั้นจะไม่ได้ปกติเหมือนกับคนทั่วไป แต่ด้วยความชื่นชอบในกีฬาฟุตบอลเขาได้ฝึกฝนการใช้แขนมานานกว่า สี่ ปีเพื่อเป็นอวัยวะแทนขา นอกจากการเล่นทั่วไปแล้วเขายังได้ฝึกฝนการเดาะบอลฟรีสไตล์เพื่อสร้างจุดเด่นให้กับตัวเอง ทำให้หนุ่มวัย ยี่สิบเจ็ด ปีคนนี้กลายเป็นว่าที่สุดยอดนักเดาะบอลด้วยแขนเบอร์หนึ่ง
คือผมมันชอบอ่ะ เอออยู่ในใจคือผมเป็นอย่างนี้ผมเตะบอลเตะอะไรไม่ได้ใช่ปะแต่ในใจคือมันชอบบอลนะผมชอบดูบอลดูอะไรอ่ะที่บางคน เขาเตะบอลเป็นก็เขาไม่ชอบกีฬาใช่ปะอ่าแต่ผมเตะไม่เป็นแต่ผมชอบกีฬา
ใครว่าเพชรจะเดาะบอลเป็นอย่างเดียว เรื่องการ balance เขาก็ทำได้ balance อยู่นิ่งๆมันไม่เร้าใจแต่ต่อกับการปั่นบอลบนปลายนิ้วมือแบบนี้ แล้วนั่นเพชรล้วงอะไรออกมาจับตาครับ หรือจะให้จัดหนักๆพร้อมกันทั้งสองมือแบบนี้เพชรเขาก็ทำได้สบมยหสบายมากอย่าห่วง จัดต่ออย่าให้เสียเวลานี่คือการปั่นบอลไปพร้อมกับการ balance ตัวให้อยู่นิ่ง จำไว้นะครับหากคุณผู้ชมทำได้แบบนี้และคิดว่ามันยากแค่ไหนให้คูณความยากอีกสิบเท่าถึงจะเท่าเขาคนนี้ โอ้โห เทพจัด เอาละครับมากระบี่มือหนึ่งทั้งทีขอทดสอบความสามารถให้คุณผู้ชมได้อู้หูกันสักนิด กับการเดาะบอลให้เขาอยู่ในช่องสี่เหลี่ยมขนาดกว้างคูณยาวสิบหกนิ้ว อย่ารอช้าขยับร่างกายเข้าอยู่ในช่องสี่เหลี่ยม เรามานับไปพร้อมๆกันครับว่าเขาจะสามารถทำได้ทั้งหมดกี่ครั้ง หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ เวลาผ่านไปเพียงไม่นานเพชรเดาะบอลไปแล้วถึงหนึ่งร้อยห้าสิบครั้งแบบไม่มีพลาด หนึ่งร้อยห้าสิบ หนึ่งร้อยห้าสิบเอ็ด หนึ่งร้อยห้าสิบสอง หนึ่งร้อยห้าสิบสาม หนึ่งร้อยห้าสิบสี่ หนึ่งร้อยห้าสิบห้า เรามาตามลุ้นกันต่อไปครับว่าเขาจะทำได้กี่ครั้ง เวลายังคงเดินต่อขณะนี้ลูกบอลถูกเดาะมากกว่าห้าร้อยครั้งและเพชรยังไม่มีทีท่าว่าจะถอยแต่อย่างไรครับห้าร้อยหก ห้าร้อยเจ็ด ห้าร้อยแปด ห้าร้อยเก้า ห้าร้อยสิบ แล้วนั่นเข่าของเพชรจะหลุดออกจากกรอบไหมอย่าหลุดนะ แล้วก็กลับเข้ามาในกรอบเหมือนเดิมโอ้โหหัวใจจะวายครับ ขณะนี้เวลาวิ่งมาจนเกือบครบห้านาที เมื่อครบห้านาทีเต็มทีมงานจะขอหยุดเวลาเพื่อบันทึกสถิติ แล้วมาลุ้นกันครับว่าเขาจะทำได้ทั้งหมดกี่ครั้ง เสียงหมดเวลาก็ดังขึ้นพร้อมกับจำนวนครั้งที่ทำได้และในเวลาห้านาทีเพชรก็สามารถทำได้ถึงเจ็ดร้อยหกครั้งครับ
ความยากอ่ะคือใช้มือเนี่ยเราต้อง ฝึกพยายามอ่ะพยายามเอาให้ได้จะให้มันตกแฉกแรกชักขาก็คือที่ใช้ใช้ใช่ไหม แบบว่ายั้ง ค้ำตัว อ่าจะอยู่ให้ดีๆแล้วก็ต้องจับ
บทสรุปความเทพขอจัดหนักเพิ่มระดับความท้าทายแบบ unlimit กับการเดาะบอลฟรีสไตล์ถ้าพร้อมแล้ว three two one go พักบอลกันสักนิด จะพักส่วนไหนเพชรก็จัดได้ ขั้นเทพยังไงก็ไปต่อได้แบบไม่มีสะดุด ทดสอบความแม่น โยน พัก แม่นแบบเหนือเหนือ ทั้งปั่น เดาะ เลี้ยง เลี้ยง เดาะ ปั่น เพชรก็ทำได้แบบ Amazing บอกตามตรงครับต่อให้คนที่ร่างกายสมบูรณ์ครบ สามสิบสอง ก็ว่ายากครับงานนี้ เห็นแบบนี้แล้วต้องนับถือในความพยายามของเพชร นี่แหละครับที่เขาเรียกว่า คนมหัศจรรย์ ชมช้าๆชัดๆถึงจังหวะการควงบอลอีกสักนิด เพชรที่ใช้หัวเข่าพยุงลำตัว แล้วใช้กล้ามเนื้อแขนในการเกร็งพร้อมควงบอลไปมา ที่สำคัญเขาทำได้มากกว่าสิบครั้ง นับถือครับ
ต้องขยับไปกับบอล ถ้าเราไม่ขยับบอลไปอ่ะเราจะจอดไม่ได้อ่าเราก็ต้องขยับมือต้องขยับไป ไปตรงไหนเราก็ต้องไปตามไปตามบอลอยู่แล้วมันเหนื่อยอยู่แล้วมันเหนื่อยกว่าขาที่ที่เท้าเขาเล่นแต่ผมพยายามอ่ะอ่าพยายามยังไงก็ต้องเอาให้ได้ยังไงก็ต้องเอาทำให้ได้ถึงคนปกติอ่ะ คือผมเนี่ยอยากเล่นฟรีสไตล์คืออยากเล่นไปให้มันแบบว่าจนผมต่อไม่ได้อะ
การฝึกฝนกว่า เจ็ด ชั่วโมงต่อวันของเพชร เป็นสิ่งการันตีได้เลยว่า พรแสวงมีค่ามากกว่าพรสวรรค์ ใครที่กำลังท้ออยู่ โปรดดูเขาไว้เป็นแบบอย่างเลยนะครับ ธนวินปีนาภา เพชรน้อยฟรีสไตล์
โอ้โห สุดยอดจริงๆครับนี่ก็เพิ่งรู้เหมือนกันนะเนี่ยว่าทำไมพี่เพชรน้อยถึงต้องใช้แขนเดาะบอลน่ะ
เนี่ยแหละนะคะถึงแม้ว่าขาของพี่เพชรน้อยเนี่ยนะจะไม่สมบูรณ์ใช่ไหมแต่ว่าแขนเนี่ยก็ทำหน้าที่แทนได้อย่าง
อืม
perfect เลยอ่ะดูดิ
โอ้โห
อืมอืม
ทึ่งมากๆเลยนะครับต้องบอกนะครับผู้ชมครับว่าการใช้แขนเดาะบอลเนี่ยนะฮะไม่ใช่เรื่องง่ายๆนะครับขนาดเราเนี่ยเป็นคนปกติเนี่ยยังทำไม่ได้เลยนะ
อืม เนี่ยแหละนะคะอย่างที่ใครเคยกล่าวเอาไว้ค่ะว่าร่างกายเนี่ยไม่สำคัญเท่ากับจิตใจ
ถูกต้อง
เพราะฉะนั้นนะคะเราต้องเอ่ยชื่อเขาเนี่ยให้โลกได้จารึกกันค่ะเพชรน้อยฟรีสไตล์
เพชรน้อยฟรีสไตล์เยี่ยม
เรามีทีมช่างที่ค่อนข้างจะมีความเชี่ยวชาญชำนาญในบ้านโครงสร้างเหล็กค่อนข้างมากเราก็เลยแบบเกิดเป็นโปรเจกต์หรือไอเดียว่าเออเราน่าจะลองทำบ้านที่แบบสร้างเสร็จภายในไม่กี่ชั่วโมงดู
กระบี่มือหนึ่ง